ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย นี่บอกคนบึงกาฬเป็นยังสี่ตี คนบึงกาฬมักสีผัวคนมาเนี่ย สีแม่หรอเนาะมันสีแสบสีนัวใครกับผัวเจ้าของออกมา คือสูงแท้มือนี่คืออยู่สูงแท้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รายงานเหนือรายงานโตน้ำพีน้ำนองพร้อมทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกวันนี้ดีใจเป็นอย่างมากนะครับผมเห็นพี่น้องมามวนซืนฮ้อนแซวน้ำกันในมือนี่ฮ้อนบ่พี่น้องฮ้อนบ่มือนี่ฮ้อนบ่ ฝนตกจะเทียบบ่อยู่แถวนี่ตัวจะเทียบบ่ มันคือมาเอามาเอาคักแทนดอกสนดอก ไม่ยังก่อคนเจ้ากระได เอ๊ะ เอ้ย คอมเมนต์ด่าแต่คนเก่านี่กระได อีนั่นเป็นจังสั้นบางนั่นเป็นจังซี่ ก็เปลี่ยนคือเจ้าบ้าอีเหรอวะ ไม่เกิดเปลี่ยนอินฟูอินเซอร์เป็นนักร้องเป็นดารานี่เขาบ่สมเพราะว่าเขากับบดาได้พี่น้องเฮ็ดในคนส้มเขาก็ส้มเฮ็ดในคนย่องเขาก็ย่องเฮ็ดในคนด่าเขาก็ด่า ใช่ไหมครับ เศร้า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 อย่าเบาผืนคนมันบอก บ่ได้มาห้องข่อยมาเบาแม่ อันชุมบาคุยบานฟินแลนด์เสียงไหลนี่บัติโทสูมีงานอันสมกูบ่เนี่ย อย่านะ ผู้ละคนกับร่มคางเบาอยู่กับเต้นได้มันแม่เงืดไหลอยู่นะตัวอันทางน้ำแข็งกันแม่ จะเป็นเจ้ามักมวนคักซะขออนุญาตรับตังค์ก่อนเด้ออุ้ยมือนี้มีพัดลมดีใจมากโอ้ยเย็นซวยๆดีดีวะ สมนานักดนตรีพัดลมกับบ่มี <laughs> ให้หมูข่อยน้ำเนี่ยเอาเดมาข่อยมาไก่ข่อยมาตะขอนแก่นเพื่อนนี่ร้อยสองร้อยกับวันไปตัวเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านน้ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กินบุญกินท่านกินกุศลน้ำกันให้มากกระไดลูกสองคนพอได้ใจคาแพมผอกแพมเพิดอยู่ดิอืม อย่ามาขาดมามาข่อยสิมาลองเพลงหลายข่อยมาเน้นเบ้ามือนี่ ห้ามคาดหวังลองเพลง มีเงินเศร้าบาทเฮ็ดยังก็เฮ็ดลวด ฮัลโหลโอ้ยคนนี้จำได้อยู่ ชอบเหม็นด่าแต่คนอยู่คนนี้น่ะ อย่างนั้นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนั้นอืม ดีแต่เฮาเนี่ยเนาะ ปืนแมงสวบเบิดแหละปะ <laughs> โอ้ยช่วงนี้วิ่นหัวดมอย่าดมก็ดอกเออ โอ้ย ยาดมตาหีเขียวดมทีไรหีเขียวทุกที ดมหนึ่งครั้งได้ผัวหนึ่งคนดมสองครั้งได้ผัวสองคนดมเบิดมือโอ้ยเลตุ่มปี หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ช่องทาง ติ๊กต็อก นะครับผมบ่ขายของดอกพันธิวาขายของโดน อ้าว สดชื่นละลื่นตูด